ค่ะ
Story ล่าสุดยังไงจ๊ะ
รูปคู่
รูปคู่กับชายหนุ่ม
ก็จริง ๆ แล้วมันไม่ คือหนูกับมีนน่ะเป็นเพื่อนกัน คือตอนนี้เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ปกติอะเวลาที่หนูไปเที่ยว หรือว่าอะไรที่แบบเป็นส่วนตัวไปเที่ยวกับเพื่อน อะไรเงี้ย หนูจะลงใน Close Friend เป็นหลัก แต่ว่าหนูอะกดแบบว่ามือลั่นไปกดลงในนั้น แล้วหนูก็เลยรีบลบ
อืม
คือเวลาหนูไป ถ้าทุกคนเห็นอะเวลาหนูไปเที่ยวกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย หนูจะไม่ค่อยลง Story
อืม
เพราะหนูจะไปอยู่ใน Close Friend หมด ซึ่งอันเนี้ยหนูก็แบบ อ่า ไปเจอ เจอมาแล้วก็จะกดลง Close Friend นั่นแหละ แต่ว่านิ้วมือลั่นค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ เป็นเพื่อนกัน
หลายคนก็มองว่าภาพนี้มันแบบแนบชิดเกินไปหรือเปล่ากับการที่มา
อ่า
สนิทสนม
ลงแบบ
ดูสนิทสนม
กันเออ
เออรู้สึก
กัน
ก็ ก็ดู ก็สนิทนะคะ ก็สนิทในระดับหนึ่ง อืม แต่ก็คือเป็นเพื่อนกันค่ะ
ตกใจไหมคะพอมีข่าวเกิดขึ้น
เอาเพิ่ม
ตกใจ มาก
เราสนิทกันมานานเท่าไหร่แล้วคะ
คือ ก็จริง ๆ รู้จักกันหลายปี หลายปีแล้วค่ะ หลายปีมาก ใช่
มีนา
มีนามองยังไงบ้างกับเรื่องที่แบบว่าเราได้มีการโพสต์ลง story ไปแล้วมันจังหวะประจวบเหมาะกับแบบว่ามีการแถลงข่าวอะไรอย่างงี้พอดีเหมือนเขามองว่ามันเราต้องการสร้างกระแสให้มันเป็นประเด็นขึ้นมาหรือเปล่า
สร้างกระแส
ไม่ใช่
มันเป็นจังหวะพอดี
หนูถ้า
เออ
คือ
เลยยัง
มันเป็นจังหวะพอดีเลย
คือหนูไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน เพราะว่าหนูรู้เลยว่าการที่หนู มันมีรูปอะไรแบบนี้ออกมา มันสร้างผลกระทบให้หลายฝ่าย ใช่ คือถ้าคนรู้จักหนูจะรู้ว่าหนูไม่ หนูเป็นคนที่ไม่เคยมีพฤติกรรมทำอะไรแบบนี้เพื่อสร้างกระแสอยู่แล้ว
อืม
อืม
จริงๆมีนาได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมเพราะว่าคอมเมนต์ค่อนข้างลบ
อืม
ค่ะ เห็นบ้าง แต่ว่าไม่ได้เข้าไปนั่งอ่านจนหมดอะค่ะ อืม
หลาย หลายคนก็ไปขุดประวัติเราสองคนว่าสนิทกันมานานอะไรรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าคนไปขุดประมาณ
เออ
คือเคยเป็นแฟนกันค่ะ แต่เลิกกันไปนานแล้ว ใช่ แต่ตอนนี้คือเป็นเพื่อนกันเลย
อืม
เป็นเพื่อนไม่มีอะไรเลยค่ะ แล้วก็เจอกันได้อะไรได้ปกติ
อืม
อืม
ซึ่งเราก็เคยได้มีการพูดในรายการมาแล้วนั่นก็คือเป็นถือว่าเป็นครั้งนั้นก็คือเป็นการเลิกกันจริงๆแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
หลังจากนี้การใช้ชีวิตของเราจะอึดอัดขึ้นบ้างไหมเหมือนแบบทำอะไรมันก็ถูกจับจ้องตลอดเวลา มีการไปขุดโซเชียลอะไรของเราอย่างเงี้ย
ถามว่าอึดอัดไหมเหรอ คืออาจจะต้องระวังตัวมากขึ้น เพราะว่าอย่างเช่น อย่างเช่น เรื่องรูปเมื่อวาน อะไรอย่างเงี้ย หนูว่าก็ต้องขอโทษคนที่โดนผลกระทบทางอีกฝั่งหนึ่งด้วย ขอโทษทุก ๆ ฝ่ายเลยที่ต้องเกิดผลกระทบในครั้งนี้ เพราะว่า ต่อให้มันจะไม่มีอะไรอะ แต่พอมัน มัน ตอนนี้มันก็เกิดผลกระทบแล้ว หนูก็ต้องขอโทษจริง ๆ ค่ะ
แล้วพอหลังจากเกิดเรื่องมีได้คุยกับทางด้านเขาไหมมี
ก็ ก็มีบ้างค่ะ ก็คือนิดหน่อย
ได้
ส่งให้ดู อะไรเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับฝั่งผู้ชายไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
หมายถึงว่า
เราได้คุยกับ
หรือว่างานเข้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยได้
พี่ผู้ชายคนนั้น
เออแบบว่ามันมีมันมีข่าว
คุยกันไหม
เออมันมีแบบ
นี้ออกมาแล้วนะอะไรเงี้ยแต่แบบ
อ๋อคุยก็คุยก็คุยตามปกติเลยค่ะ ก็ส่งดูว่าแบบเอามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทางเขาว่ายังไงบ้างคะ ทางมีนอะ
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยหนูก็ขอโทษด้วย เพราะว่า คือเขาก็รู้แหละว่ามันมือลั่นจริงๆเพราะหนูปกติหนูไม่ใช่คนคือทุกคนจะรู้ว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้หลุดออกมาถึง คือต่อให้เป็นเพื่อนผู้ชายอะไรเงี้ยหนูก็หนูรู้ว่าถ้าหนูลงไปมันทุกคนก็แบบเอ้ยขนาดหนูถ่ายรูปกับเพศที่สามอะเขายังคิดว่าเป็นแฟนหนูเลยอะอืม
จริงๆปกติเราลงรูปแบบนี้บ่อยไหมแบบใน close friend อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ่อยไหมก็มีบ้างเรื่อยๆค่ะอืมบางทีแบบเวลาแบบออกไป hang out กับเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะลงใน close friend แต่ว่าวานก็คือลั่นเลย
มีนามีนาหลังจาก
<laughs> ลั่นเลย
แสดงว่าแบบ
มีนาหลังจากที่เราลงรูปไปทางแฟนคลับฝั่งทางนู้นนะคะได้มีแบบมีการข้อความอะไรถึงเรายังไงบ้างเอ่ย
คือถ้าใน direct หนูอะไม่มี
อืม
อืมแต่ถ้าในคอมเมนต์อาจจะมีบ้างเท่าที่คนส่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
มีนารู้สึกไงที่มันมีกระแสเยอะหยันมาว่าเอ่อด้อมมีนเบสแตกแล้วสลายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แตกนะเขาเหนียวแน่นมากค่ะยังไงทุกวันนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวหนูไปเจอผู้ชายที่ไหนแล้วตื่นมาเจออุ้มก่อนนอนเจออุ้มเจอแบบว่าไม่ได้ไปไหนแล้วกินข้าวก็กินนอนตื่นมาอาบน้ำเห็นนะไม่ได้ทำอะไร
แล้วทางแฟนคลับเราว่ายังไงบ้างคะหลังจากที่มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้น
คือหนูต้องบอกว่าแฟนคลับหนูเขาน่ารักมากทุกเรื่องเลยนะไม่ใช่แค่เรื่องนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเขาจะ เขาเขาเขาไม่ตัดสินเราอ่ะอืมแล้วเขาก็รู้ว่า อะถึงแม้มันจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรแต่เขาไม่เคยตั้งคำถามกับหนูเลยอืม
ทางป๊าป๊าว่าไงบ้าง
ป๊าป๊าก็บอกว่าป๊าป๊าก็โทรถามปกถามปกติค่ะ บอกเออก็ตอบไปไม่มีอะไรก็ตอบไป อืม
มีนาขอย้อนถามนิดนึงก่อนหน้านี้ตอนตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มเปิดตัวเนาะที่ว่าอ่ามีทางพี่เพชรจ้าเนาะได้มาส่งเราแล้วเราก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ไปว่าพี่เพชรจ้าก็บอกกับเราว่าถ้าเกิดไม่ได้มงไม่ต้องกลับแล้วหลังจากที่เราได้มงเนี่ยเราได้มีการแบบเออพี่เขาได้มามีแสดงความยินดีหรืออะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
มีไหมเหรอไม่คือตั้งแต่หนูมงหนูไม่ได้คุยกับเขาเลยคือไม่ได้คุยตั้งแต่อยู่ในกองเลยคือหนูไม่คุยกับใครเลยพี่เอาคิดดูอยู่ในกองมันแบบ
อืม อ่า
มันไม่มีว่างคุยกับใครหรอกมันเหนื่อยมันแบบมีทุกอย่างให้ทำทุกวินาทีตอนอยู่ในกอง
อืม
ของพี่เพชรจ้าก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
อืม
อืม
ณตอนนั้นเรามี feedback ยังไงบ้างเพราะว่ามันเหมือนพอก่อนหน้านี้ก็คือพอหลังจากที่เรามีประเด็นออกไปเนาะแล้วก็ได้มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ทางนิวเคลียร์แล้วทางนิวเคลียร์ก็บอกว่าก็เหมือนทางพี่เพชรจ้าบอกมาว่าเราก็คุยกับทางมีนาอยู่อย่างเงี้ยณตอนนั้นเราเรา
คุยกันอยู่
คือ
เป็นยังไงบ้าง
คือเอาจริงๆอ่ะหนูไม่เห็นข่าวอันนี้ด้วยแต่ว่ามีคนมาบอกอย่างเหมือนที่มาสัมภาษณ์เนี้ยแหละก็บอกหนูหนูก็แบบ
อา
คือไม่รู้จะพูดยังไงแต่เชื่อได้เลยว่าหนูไม่โกหกอ่ะ
อืม
อืม
ก็คือตอนนั้นก็คือไม่ได้เป็นคนคุยก็แค่เป็นพี่น้องกันสนิทกัน
ใช่เป็นพี่ที่สนิทเลยค่ะพี่เพชรจ้ารู้จักตั้งแต่หนูใส่กระโปรงนักเรียนเลย
แต่เหมือนนิวเคลียร์ก็ไปเอ้ยแต่เหมือนพี่เพชรจ้าเป็นคนไปบอกนิวเคลียร์เองว่ากำลังคุยกับเราอยู่
เออ
หนูก็ไม่มันก็สรุปไม่ได้ว่าใครเป็นสรุปมาจากใครอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่อยากแบบแค่อ่านแล้วก็แบบอ๋อมันคืออย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขามีวี่แววที่จะขายขนมจีบให้เรา
ไม่มีค่ะ
ก็คือพี่น้องกันจริงๆอืม
ไม่มีเลยใช่ใช่ อืม
แล้วตั้งแต่เรามงลงอ่ะพี่เพชรจ้าได้ทักมาแบบแสดงความยินดีด้วยไหมคะ
คือทักหรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าทักหนูคงไม่เห็น เพราะว่าหนูยังไม่ได้คุยกับเขาเลยค่ะ อืม
จะมีโอกาสเข้าไปเข้าไปเคลียร์เข้าโทรโทรหาอย่างเงี้ย
กับพี่เพชรจ้าเหรอคะ
ใช่
ไม่ค่ะ หนูว่ามัน หนูไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เขาแล้ว หนูว่าเราไม่ได้แบบว่าติดใจอะไรกันน่ะ อืม มันเป็นเรื่องแบบ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไร ใช่ค่ะ
หลังจากเป็นมีนาที่มีชื่อเสียงสิ่งต่อไปนี้สิ่งที่เราจะโฟกัสคืออะไรคะนับจากนี้
งานและเงินเท่านั้นที่ทำให้เราตื่น <laughs> เงินเท่านั้นที่ knock everything ตอนนี้ขอหาหาตังค์ทำงานนะคะ อยู่กับบอสก่อน แบบเอาเป็นเอาตายเลย
มีนาหลังจากนี้เราจะต้องมีการระมัดระวังตัวในการไม่ว่าจะโพสต์หรือจะทำอะไรมากขึ้นไหมอะ
ต้องระวังขึ้นมากค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะหนูเป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดหนูทำอะไรแล้วผลกระทบมันอยู่ที่หนูคนเดียวอะ หรือคนมาด่าหนูคนเดียวหนูจะไม่ค่อยซีเรียสเลย แต่ถ้าหนูทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วย อันเนี้ยหนูจะค่อนข้างแบบซีเรียสมาก อืม แล้วครั้งนี้มันก็เป็นอย่างนั้นด้วย
แบบนี้เรื่องความรักนี่พักยาวเลยไหมคะหรือว่ายังไง
พักยาวไหมเหรอ มันก็มันก็คงทำงานก่อนอะพี่ มันถ้ามันมีเข้ามาก็ค่อยว่ากันอีกเรื่อง แต่ดูท่าทางไม่มีวี่แวว <laughs> ใช่
ป๊าป๊าห้ามมีแฟนเปล่า
ป๊าป๊าไม่พูดนะ <laughs> ก็ยังไม่เคยพูดนะ หรือจะพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้
สมมุติถ้ามีเข้ามานี่จะคัดกรองยังไงคะมีนา
<laughs> โอ้โห เรามีมาตรฐานสูงมากด้วยตัวของเราเองอยู่แล้ว
มาตรฐานยังไงบ้างคะ
ก็ต้องนิสัยดี เอ่อ
มีเงิน
มันก็ควรจะมีดูแลตัวเองได้บ้าง <laughs> เออ แบบว่าดูแลตัวเองได้อย่างดีแล้ว แล้วค่อยมาคบกับเราอะไรอย่างนี้ได้ แต่คือหนูไม่ได้ list ไว้เป็นข้อๆขนาดนั้น เหมือนหนูไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ ว่าแบบจะต้องวางอะไรไว้ ตอนนี้ขอแบบตั้งใจทำงาน อืม
อืมสมมุติถ้ามันมีเข้ามาจริงๆในเรื่องของคู่จิ้นเนี่ยเรามีความกังวลไหมคะเพราะว่าแฟนคลับก็คือยังยังมีความจิ้นเราอยู่แต่สมมุติถ้ามีคนเข้ามาอย่างเงี้ยก็จะแบบแฟนคลับจะอะไรอย่างงี้ไหม
หนูว่าหนูคงยังไม่ว่างไปเจอใครนะพี่ เอาจริงๆในเร็วๆเนี้ย ไม่แน่หนูนอนอยู่โรงแรมเนี่ย ไปกลับมานอนตื่นมาทำงานอีกมันคง หนูคงไม่ได้ไปเจอใครที่ไหนอะพี่อืม
ค่ะ มีนาคะมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเอ่อตอบว่าเป็นเพื่อนแต่ถ้าหลังจากนี้จะเจอขุดอะต้องรับแรงกระแทกให้ได้นะคะเรารู้สึกไงกับคนที่เขา
ขุดอะไรอะ ขุดอะไร แล้วก็ ก็เป็นเพื่อนกันก็เจอกันได้ คุยกันได้ เหมือนที่หนูเพิ่งเจอเขามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม